สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเช่นเคยครับผมมาข่าวแรกกันเลยดีกว่านะฮะก็เรียกว่า พาดข่าวพาดหัวข่าวกันเต็มไปหมดแล้วนะฮะในเวลานี้นะครับ here we go เรียบร้อยนะครับสำหรับเคียซ่านะครับก็ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลนะครับโดยค่าตัวทั้งหมดนะ 12.5 ล้านปอนด์นะครับถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกว่ายูเวนตุสเนี่ย ตอนที่คว้าเคียซ่ามานะตั้งแต่ช่วงแรกนะรวมเบ็ดเสร็จเน็ตเนี่ยจ่ายไปทั้งหมดประมาณ60ล้านได้นะ60ล้านปอนด์ได้นะครับแต่ลิเวอร์พูลได้มา 12.5 นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ครับคืออันนี้ต้องบอกเลยว่าต้องให้เครดิตลิเวอร์พูลด้วยนะครับเพราะว่า เดิมทีเนี่ยจะเป็นบาร์เซโลนานะครับที่จะได้เคียซ่าไปนะครับแล้วก็นักเตะเนี่ยเหมือนจะมีใจให้บาร์ซ่าด้วยซ้ำนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยราคาเนี่ยของบาร์เซโลนาเนี่ยจะรู้สึกว่าตอนคุยกันจบว่าที่12ล้านปอนด์นะครับแต่ว่ามันไม่มีการการันตีได้ในการลงทะเบียนนะครับของลาลิก้านะของเคียซ่านะมันทำให้สุดท้ายเคียซ่านะครับก็หันมาที่ลิเวอร์พูลนะครับผมก็ถือว่าเป็นดีลที่รวดเร็วกระชับนะครับแล้วก็ เชื่อว่าแฟนหงแดงหลายๆคนน่าจะดีอกดีใจนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าผมค่อนข้างชอบเคียซ่าเช่นกันนะครับคือเขาสามารถกระชากได้แล้วก็เป็นนักเตะคนหนึ่งที่จบสกอร์ได้ดีเลยนะฮะก็ผมจะเริ่มเห็นแล้วนะว่าทีนี้เนี่ยแฟนๆสาวกหงแดงเนี่ยก็จะเริ่มแล้วนะว่าจัด3แนวรุกอย่างไรดีนะครับในกรณีนี้นะไงคอมเมนต์เข้ามาดูนะว่าถ้า3ตัวหน้าเนี่ยมีเคซ่าเข้ามาแล้วเนี่ยจะจัดกันยังไงนะครับก็หวังว่าเคซ่าจะปรับตัวได้ดีนะกับลิเวอร์พูลนะครับผมแล้วก็ลีกอังกฤษนะครับผมโอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับอีกหนึ่ง here we go เหมือนกันนะครับผมก็เป็นอูกาเต้นะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เรียกว่า ยืดเยื้อมาพอสมควรนะครับมีแววว่าเหมือนจะได้หรือเปล่าวะด้วยนะ <laughs> ช่วงหนึ่งนะครับสุดท้ายครับก็เป็นแมนยูนะครับที่คว้าตัวได้สำเร็จนะครับด้วยค่าตัวเน็ตนะรวมทั้งหมดเนี่ย50ล้านปอนด์นะครับผมก็ถือว่าเป็นดีลที่ไม่ถูกปารีสกดจนเกินไปนะครับเป็นตัวเลขที่น่าจะพึงพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับผมแล้วก็เดิมทีเนี่ยต้องยอมรับว่าอูกาเต้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใจมาอยู่ที่แมนยูแล้วแหละนะฮะแล้วก็ตัวแมนยูเองก็ค่อนข้างโฟกัสตัวเขาเช่นกันนะไม่มี choice อื่นนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวสำคัญนะที่จะมาอยู่ในแดนกลางในแผนการทำทีมของเทนฮากนะครับเพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ย แมนยูขาดนะครับยังขาดตำแหน่งนี้ตำแหน่งเป็นตำแหน่งสำคัญนะตัวตัดเกมเนี่ย ยังไม่มีจริงจังมาตั้งนานแล้วนะเคยมีก็คือ แม็กโทมิเน่นะแต่ว่าก็ยังทำได้ไม่ดีพอนะครับสำหรับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสุดท้ายแม็กโทมิเน่ก็ต้องย้ายไปนาโปลีเช่นกันนะฮะก็ต้องมาดูนะครับว่าอูกาเต้นี่จะ เล่น ได้ดีแค่ไหนนะในลีกอังกฤษนะครับแต่ว่าสถิติเดิมของเขาเนี่ยกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะน่าสนใจครับสมมติแฟนๆหลายๆคนก็คงติดตามนะโดยเฉพาะแฟนผีนะคงเชื่อว่าอยากให้อูกาเต้ลงเต็มที่นะในนัดหงแดงนะเพราะว่าเชื่อว่าการที่มีอยู่น่าจะสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้แน่นอนนะครับผม ก็ต้องติดตามต่อไปครับสำหรับอูกาเต้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับผมก็พูดถึงแอตมาดริดดีกว่านะฮะฤดูกาลนี้เรียกว่าทุ่มทุนมากเลยนะฮะแล้วก็ สามารถคว้านักเตะนะครับไปได้หลายคนเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งเป็นเขาเรียกว่าโฉมใหม่เลยดีกว่าของแอตมาดริดนะฮะล่าสุดครับเขายังจะเอาเพิ่มนะฮะก็เป็นกองกลางนะครับของอัมราบัตนั่นเองนะครับ หลังจากที่ถูกยืมตัวมาเล่นกับแมนยูนะครับแล้วก็ มีกติกานะเงื่อนไขซื้อขาดนะครับอยู่ที่25ล้านปอนด์นะซึ่งแมนยูอาจจะต้องจ่ายเพิ่มอยู่ประมาณ10ล้านนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะแมนยูก็ไม่ได้ต่อนะครับไม่ได้ใช้อัมราบัตต่อนะครับแล้วก็ส่งคืนให้กับฟิออเรนติน่าเรียบร้อยนะครับเป็นทางแอตมาดริดนะครับที่ล่าสุดหันมาสนใจนะครับแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยอัมราบัตเองนะเขาก็ถูกเฟเนบาเช่นะครับ ถูกเฟเนบาเช่มาติดต่อนะครับซื้อตัวเหมือนกันนะครับโดยยื่นข้อเสนอที่15ล้านปอนด์นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแอตมาดริดเนี่ยเขายังเชื่อนะครับว่า ทางเขาเนี่ยการเจรจาอะไรต่างๆนะรูปแบบยังมีรูปแบบที่ค่อนข้างที่จะนำหน้าเฟเนบาเช่อยู่นะครับผมก็ต้องดูนะครับช่วงท้ายด้วยการซื้อขายนะครับแอตมาดริดจะได้นักเตะเพิ่มไปหรือเปล่านะครับผมหลังจากที่ ซื้อเข้ามามากมายพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมก็ต้องติดตามมาต่อไปนะครับในเคสของอัลบัตนี้นะครับผมก็น่าสนใจครับว่าจะจบดีลไหมนะสำหรับแอตมาดริดครับจะได้เพิ่มหรือเปล่านะครับ โอเคครับไปที่ข่าวต่อไปนะครับผมก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันนะขอพูดถึงหน่อยแล้วกันนะครับหลังจากที่มีข่าวนะครับว่าต้องการประตูนะครับ คนใหม่นะครับมือหนึ่งนะครับก็เป็นล่าสุดครับเป็นอารอนแลมเดลนะครับ ผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษนะครับของอาร์เซนอลนะฮะเคยเป็นมือหนึ่งของอาร์เซนอลอยู่ดีๆด้วยนะครับแต่เขาตัวเขาเองเนี่ยถูกลาย่าแย่งตำแหน่งไปนะครับผมก็ทำให้ตัวแลมเดลเองต้อง กลายเป็นสำรองนะครับโดยจำใจนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมบอกก่อนเลยว่าแรมเดลเป็นผู้รักษาประตูที่มีฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะฮะเขายังถูกจัดว่าเป็นมือหนึ่งของทีมใหญ่ๆได้สบายๆนะครับคือต้องบอกก่อนว่าอาร์เซนอลเนี่ย มันดันมีผู้รักษาประตูดี2ตัวเลยนะครับผมสุดท้ายก็กลายเป็นลาย่านะเพราะว่าลาย่าเล่นบอลกับเท้าได้ดีกว่าแรมเดลนะฮะอันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับทีนี้เนี่ยพอเป็นเซาท์แฮมป์ตันนะฮะเขาก็เลยหันมานะสนใจที่จะคว้าแรมเดลนะครับแล้วก็จะซื้อแรมเดลนะครับในราคา25ล้านปอนด์นะก็เรียบร้อยแล้วนะครับดีลนี้นะครับก็ต้องดูนะว่าแรมเดลนะครับจะกลับมา comeback นะฮะ กอบกู้นะครับ ตำแหน่งทีมชาติตัวเองด้วยนะครับในการที่ได้ลงประจำเนี่ยเขาก็สามารถที่จะกลับมาสู้เพื่อการติดทีมชาติของเขาได้ด้วยนะครับก็น่าสนใจครับว่าแรมเดลจะมาอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันแล้วฟอร์มการเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าได้พิสูจน์ตัวเองแน่นอนนะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูได้เขาเรียกว่าได้โชว์ฝีมือมากกว่าตอนอยู่อาร์เซนอลแน่ๆนะครับเพราะว่าการที่เล่นให้กับทีมเล็กๆเนี่ยมันแน่นอนครับมันจะถูกโจมตีบ่อยนะครับมากกว่าการที่อยู่ทีมใหญ่ๆนะอย่างอาร์เซนอลเนี่ยต้องยอมรับว่าตอนนี้ทีมของเขาเนี่ยแย่งบอลยากมากนะครับก็อาจจะถูกการที่บอมเข้าใส่เนี่ยมันคงไม่ได้มากเท่ากับการที่อยู่เซาท์แฮมป์ตันแน่นอนนะครับผมก็ต้องเอาใจช่วยครับสำหรับแรมเดลครับว่าจะทำได้ดีแค่ไหนครับแล้วก็ดีใจด้วยกับแฟนๆเซาท์แฮมป์ตันนะครับที่ได้ผู้รักษาประตูคนใหม่ไปนะครับผม โอเคครับมาที่ข่าวสุดท้ายนะครับผมก็ขอพูดถึงคาร์โล อันเชลอตติหน่อยแล้วกันนะครับล่าสุดนะครับออกมาให้สัมภาษณ์นะครับถูกถามถึงนะว่ากังวลใจมากน้อยแค่ไหนนะครับในกรณีที่เอ็มบัปเป้นะฮะลงเล่นกับลาลิก้าไปแล้วนะครับ2นัดแต่ยังยิงประตูไม่ได้เลยนะครับผมซึ่งอันเชลอตติเนี่ยเขาค่อนข้างบอกเขาเชื่อมั่นนะครับว่าเอ็มบัปเป้เนี่ย ยังไงก็ยิงได้อยู่แล้วนะมันไม่ต้องพิสูจน์อะไรอยู่แล้วนะครับในกรณีนักเตะระดับเอ็มบัปเป้นะครับแล้วก็จากก่อนหน้านี้นะที่มีการพูดถึงเรื่องของความสมดุลนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เขาต้องจัดการนะครับตัวเขาเองก็ต้องจัดการนะครับเขาบอกว่าทุกฤดูกาลนะมันมีความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอนะครับอย่างฤดูกาลนี้ก็คือการที่ต้องจัดวางระบบนะครับแนวรุก3ตัวของเขาเนี่ยให้เล่นกันเข้าขาหรือ มีวิธี present อย่างไรบ้างนะครับในการที่จะดำเนินเกมรุกให้ ไหลลื่นนะครับผมแล้วก็ให้เอ็มบัปเป้มีโอกาสนะครับมากขึ้นนะครับ รีบปรับตัวได้เร็วกว่าทีมนะครับอันนี้ก็เป็นความท้าทายของเขาแต่ตัวผมเองเนี่ยตั้งแต่ pre-season หรืออะไรแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ็มบัปเป้ใช้เวลาไม่นานหรอกครับประตูแรกมาเมื่อไหร่มาแน่นอนนะ2 3 4 5 6นะครับ <laughs> ใจเย็นๆนะครับยังไงก็มาแน่นะครับก็ มันเป็นเรื่องของการที่คุมนักเตะมากกว่าผมว่า ไอ้เรื่องในสนามเนี่ยไม่น่ามีปัญหาหรือน่ามีห่วงเท่าไหร่นะในกรณีเอ็มบัปเป้นะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นจากตอนที่เขาอยู่ทีมเก่าของเขานะน่าจะเป็นเรื่องของหลังบ้านนะในห้องแต่งตัวมากกว่านะเมื่อมีนักเตะซุปเปอร์สตาร์นะเยอะอยู่ในทีมนะซึ่งต้องบอกเลยว่ามาดริดตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีนักเตะรวมซุปเปอร์สตาร์มากที่สุดในทีมนะไอ้เรื่องอีโก้พวกนี้มันจะทำให้เขาทะเลาะกันหรือเปล่านะหลังบ้านนะอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจกว่านะแต่ผมเชื่อนะว่าโค้ชอย่างอันเชลอตติเนี่ยสามารถจัดการได้นะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเก๋าประสบการณ์นะครับแล้วก็ไม่ใช่โค้ชเด๋อๆด๋าๆนะครับเขาเอาอยู่อยู่แล้วนะครับเคยคุมนักเตะระดับโลกมาไม่รู้กี่คนแล้วนะชื่อชั้นเขามีนะแล้วก็บวกกับผลงานส่วนตัวของเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะสำหรับพี่แจ้นะครับก็เชื่อว่ายังไงก็น่าจะจัดการกับเอ็มบัปเป้ได้ดีกว่าโค้ชเก่าที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยซ้ำนะครับผมอันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปครับว่าเอ็มบัปเป้จะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะกับเรอัลมาดริดนะครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจของเราด้วยนะครับ Asia Booking Live Thailand ครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ